ນ້ຳໄຫຼບານຕະພັງແລ້ວຕອນນີ້. ນີ້ສະພານຂົວບ້ານນາເກາະ ຕຶກກະດຸງແລ້ວທາງ. ຊ່ວງນີ້ຝົນຕົກພາຍຸມາ ໃຜກໍມີ ບ້ານໃດມີສາຍນ້ຳກໍມີແຕ່ຕຶກກະດຸງ. ຂາກະດຸງຢາກຄືຢາກຟ້ອນລຳວົງນີ້ເນາະ <laughs> ຢາກຄືຟ້ອນຍ່ອງໆ. <laughs> ປາໃຫຍ່ຖືກລະຂາດເລີຍບໍ່ຈັກ. ຫັ້ນເດ້ ໄດ້ເລີຍເດ້ປາ.
ໄດ້ແຕ່ປານີ້ນະ.
ໂຢ ປາຫຍັງກໍເອົາໄປກ່ອນນະ. <laughs> ຢາກໄດ້ປາຂາວບໍ?
ປາໃຫຍ່.
<laughs> ຈະບູຊ່ວງຝົນລິນໆນະເນາະ ໄດ້ບໍ່ຈັກ.
ໄດ້ມືດໆນີ້ ເຂົາໄປຕຶກອະ ຄ່ອຍຊິບໍ່ໄດ້ມາ.
ເອີ ດຽວພານັ້ນກະຕຶກ. ເອົາກະດຸງມາຕອນໂດຍ ທັງກະດຸງທັງເບັດອັນໃດ. ປາໂທ້ ມີຫຍັງກໍບໍ່ໃຫ້ເລາະເນາະ ປານີ້ເພິ່ນເອົາໝົດ. ເຮີ້ຍ ພາກນັ້ນກະຕຶກ. ອ້າວ ທາງນັ້ນເພິ່ນໄດ້ດາວແລ້ວທາງນັ້ນ. ເອົາ ຍໍອີກບາດໜຶ່ງ ເພື່ອຄວາມໝັ້ນໃຈ. ຕອນເຊົ້າບໍ່ຈັກເນາະ. ວູ້ ອ່ານ ໄດ້ເລີຍເດ. ຫີນແຫຼະ ຂຳຈັກໜ້ອຍ. ຈະບູຕຶກພາກນັ້ນ ປາລົງແຈໄຮ່ແຈນາ. ນ້ຳຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງກໍຮອດຂົວແລ້ວ. ເຂົາຊ່ຳຊິອາບນ້ຳມື້ອື່ນເດັກນ້ອຍ. ທາງນີ້ກໍມີອີກໄດ໋ນີ້. ເປັນອັນເດີທາງນີ້ ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຫາເດ້ ໄດ້ປາອອກຊ້ຳບໍ່? <laughs> ໄປເບິ່ງຂົວກ່ອນ ໄປເບິ່ງສະພານຂົວເປັນຈັ່ງໃດ. ດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ຂົວນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ເລີ່ມຜຸພັງແລ້ວ. ທາງນັ້ນກໍບໍ່ມີບ່ອນກັ້ນໄວ້ລະ. ອູ້ ນ້ຳບານເລີຍ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່ຕໍ່?
ซิดเบ็ดอันใด เด็กน้อยเขาไปซิดเบ็ด โอเค น้ำลงจะมาซิด โอ้ น้ำ เอ้ย เขาซิดเบ็ด อู้ ทางนี้ก็ตึ ผู้ บ่อนนี่บ่มีหยังกั้นเลย ถ้ารถเจือกลงไปนี่ก็แลดต่วมเลย มันออกแล้ว มีแต่อาศัยขี่มาทางนี้ รถจักรอะ มันได้อยู่ร่องนี่ ถ้าไปทางนี้เลยเสี่ยง ผู้ ทางนั้นกระตึกกระดุ้ง ทางนี้อีก น้ำ พายุมาคืนหนึ่ง ตะกี้น้ำอยู่เป็น อยู่ตะโกนห้วยพุ้น โอ้ อู้ วิวภู หลังจากฝนตก มีหมอก เทิงภูผา ป่าไม้ โอ้โห อยู่นี่ก็ไปบ่ได้ ต้องค่อยไปเอา ไปแฮงยันตก อันนี้ใส่ได้ติอัน สิบ่รึมลงเลยบ่ มาอีกมื้อแลงนี่ยันลวดน้ำ ลวดทางเลย คนกำลังมาตึกกระดุง โอ้ยโอ้ย ว้าตัวนี้อันตรายพอตึกนึงถ้าลงมาทางนี้ หักเลย โอ้ยเสียงน้ำ โอ้ อ้าวเหยียบตัวนี้ไปทางนั้นงือ ได้ปลาตัวใหญ่ปะเอานะแม่ ดองออกแล้ว ปลาดองแล้วสิเพิ่นจะได้ย่อ เห็นผลลิ้นเนี่ยสิได้เนาะ ยี่ยี่อะนะ ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ต้อ โอ้ได้หดป่าแล้วลูกศิษย์กินนี่เด็กน้อยนี่ก็ดิ ไปเบิ่งป่าเด็กน้อยก่อน คือว่าหาก็ศิษย์นี่ได้ป่าอะไรเด็กๆนี่ เออตัวใหญ่จบเจือเนาะ
โอ้นี่ปลาอีกแล้ว
มันตอดไปเลยยิกๆเราไปเลยบ่ต้อ ดึงวูดไปเลย โอ้ มันกลืนบ่ กลืนเบ็ดอีก เด็กน้อยเขาก็ซิดเบ็ด เดี๋ยวไม่ห้อยฮะไม่ห้อยปลาลูก ตัวหน้าเออ โอ้ตัวใหญ่ก็หมูตัวนั้น นี่ ทางนั้นก็ไปตึกลายพาคนแล้วพาน่ะก็ ทางยังย่ออยู่ ฝนกำลังมาแล้วตอนนี้เริ่ม มืดๆมาอีกละ